สั่งของรวมแพ็คสำหรับ DJI Action Camera พวกกล้อง Action Cam เดี๋ยวดูว่าได้อะไรมาบ้างสิ่งที่ได้ไม้เซลฟี่ของ ของที่ได้อันนี้ก็ด้ามจับเอาไว้ถ่ายในน้ำลอยน้ำได้นี่แถมถุงมาให้นี่สายสายเกี่ยวกันร่วงสายเกี่ยวกันร่วงนี่หัวแปรงให้มันสองหัวหัวแปรงสองหัวหัวแปรงสองหัวนี่ก็หัวไว้ใส่กับคลิปนี่ก็หัวแปรงสองหัวอันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรไม่รู้เนี่ยไว้ขันอะไรสักอย่างนี้ด้ามจับแฮนด์จักรยานเอาไว้ยึดกับแฮนด์จักรยานกล้องก็ติดตรงนี้อันนี้สายรัดข้อมือสายรัดข้อมือรัดอะไรก็ได้แถมถุงมาให้หนึ่งใบเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิก นี่สายคล้องหน้าอก เอาไว้รัดกันหน้าอก ถ่ายตอนปั่นจักรยาน ขับมอเตอร์ไซค์ สายรัดหน้าอก นี่ตัวยึดกระจกรถตัวดูด ยึดกระจกรถยนต์ นี้ นี่เอาไว้รัดกับหัว รัดหัว ติดกล้องนี้ นี่ตัวหนีบ หนีบกับอะไรก็ได้ หนีบกับหมวก หรือหนีบกับอะไรก็ได้ แล้วกล้องเรายึดตรงนี้ ให้ของมาเพียบ